สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง manksmile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม เกมระดับตำนานที่ถูกเอาไปทำเป็นตำป่าหลายเวอร์ชั่นมากเลย <laughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงเวอร์ชันนี้กันเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เขากำลังจะเปิด test วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม ก็คือถ้าตามที่ผมลงคลิปนั่นก็คือพรุ่งนี้ละที่จะเปิด แต่เราจะเปิด test เฉพาะเวอร์ชัน Android นะครับผม iOS เราก็หมดสิทธิ์นะครับ <laughs> แต่แน่นอนเขา confirm มาเรียบร้อยแล้วว่าวันเปิดบริการนะ จะเปิดพร้อมกันทั้งสองระบบแน่นอนครับ ดังนั้นตอนนี้เขาให้ test ทั้งหมด หนึ่ง สัปดาห์เต็มสำหรับเวอร์ชัน Android ดังนั้นเพื่อนๆ Android เนี่ยยินดีด้วยนะครับผมเข้าไป test ได้เลยในวันที่หนึ่งนะ แต่จำกัดสิทธิ์ สองหมื่น ท่านเท่านั้นนะครับผมมาก่อนได้ก่อนเท่านั้นเอง คราวนี้ตามคลิปเลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบก่อนละกันให้เพื่อนๆรู้ว่าระบบเกมของเวอร์ชันนี้เป็นยังไง ตามที่ผมไป test เรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมก่อนละกันนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างจะเหมือน พี ซี เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งถือว่าผมโอเคและดีใจนะ ดีเลยที่มีค่ายที่เขาเอามาพัฒนา ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่าผู้พัฒนาเกมอันนี้เป็นค่ายเดียวกันกับตัวต้นฉบับเลย ก็คือของ Identity นะครับอ่าตัวต้นฉบับของ พี ซี เลยนะอืมเป็นผู้พัฒนาเดียวกันเพียงแต่ว่าค่ายเนี่ยก็จะเป็นค่ายของถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นค่ายของไต้หวัน อันนี้ถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระบบเกมนี้เป็นยังไงบ้าง เชิญรับชมเลยครับ เพื่อนๆดูหน้าตาของเกมหรือ interface ต่างๆนะครับอ่าอันนี้คือผมใส่ตัวสัตว์ขี่เนาะมันก็เลยจะเป็น movement แบบนี้เรามาดูระบบกันอันดับแรกเลย สิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ ก็คือเกมเนี้ยจะแตกต่างจาก พี ซี ตรงที่นิดนึงนะครับ คือเราจะไม่สแปมดันหรือการลงดันรัวๆเพื่อเก็บเลเวล แต่จะเป็นการเก็บเลเวลจาก quest นะครับผมด้วย Dragon Nest เนี่ยเขาไม่ได้มันไม่ใช่เป็นเกมที่เป็นเกมเก็บเลเวลดังเรื่องการเก็บเลเวลแต่จะเป็นเกมดังเรื่องการลง dungeon ล่ามังกร หรือแม้กระทั่งการ PVP ระบบที่ปิดของ ซึ่งเน้นการทำ combo รัวๆรัวๆรัวๆนะครับอ่าดังนั้นเพื่อนๆที่ไม่ใช่สายเก็บเวลหายกังวลได้เลยว่าเรื่องการเก็บเวลเราต้องเก็บเวลตลอดไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอืมและคราวนี้กลับมาเรื่องเดิมก็คือเราจะ quest เพื่อเก็บเลเวลเท่านั้นเอง แต่ก็จะมีจุดหนึ่งที่ quest ตันเราต้องไปเก็บเลเวลจาก dungeon เพิ่มนิดๆหน่อยๆรอบถึงสองรอบนะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูระบบอื่นๆ ผมจะให้ไล่ดูนะ เรื่องอะไรบ้าง เรื่องค่า status ละกัน ค่า status ต่างๆเนี่ย มีค่าทุกอย่างตามปกติของ พี ซี เลย รวมถึงแม้กระทั่งค่า Final Damage ก็มีเช่นกันนะครับผม อืม แล้วก็ของสวมใส่ต่างๆ จะมีระบบ craft เหมือน พี ซี เหมือนกันอีกแล้ว ก็คือถ้าเพื่อนๆลงดันเพื่อนๆจะมีโอกาสได้อุปกรณ์จากกล่องที่เราลงดัน หรือ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อุปกรณ์ไม่ต้องเสียใจครับ เขาจะมี วัสดุในการ craft วัตถุดิบในการ craft ทั้งหมด เพื่อให้เพื่อนๆเอามา craft เองได้นะครับผมอ่าแล้วก็แต่ละชุดก็มีเซตเหมือน พี ซี เลย เป๊ะเลย <laughs> มีอะไรอีกครับในเรื่องของ dungeon เดี๋ยวผมจะเข้ามาให้ดูนะครับ dungeon จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม อย่าง dungeon ประจำวัน dungeon ที่เป็น nest แล้วก็ dungeon ที่เป็นรังมังกรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู dungeon รายวันก่อน dungeon รายวันเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ แท็บตรงนี้ รายวันจริงๆที่เราต้องทำจะอยู่หน้าแรก หน้าแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเขาจะมี หนึ่งทับหนึ่ง เจ็ดทับเจ็ด นั่นหมายความว่าวันหนึ่งลงได้หนึ่งครั้ง แล้วก็สัปดาห์หนึ่งลงได้เจ็ดครั้งนะครับ อ่า อันนี้คือหน้าแรก ที่ต้องลงก็คือสาม สามดันนี้ ดันเงิน ดันหิน แล้วก็ดัน plate หรือ seal นะครับผม อ่า ถ้าเพื่อนๆที่เป็นสาวก ดี เอ็น จะรู้อยู่แล้วว่า plate หรือ seal คืออะไรนะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยเล่น plate หรือ seal เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความสามารถของ status หรือ skill เรานะครับ อืม ต่อมา มาดูแท็บที่สอง แท็บที่สองจะเป็น dungeon รายวันเหมือนกันเพียงแต่สังเกตดีๆ หนึ่งทับหนึ่ง คือลงได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน แต่มันมี สามทับสาม นั่นคือ หนึ่ง สัปดาห์ลงได้แค่สามครั้ง นั่นหมายความว่า week หนึ่งเราจะลงแค่สามวันเท่านั้นเองครับ อืม อันนี้คือดันตรงนี้ ผมจะเรียกดันสวนสนุกเนาะ เพราะมันได้บัตรสวนสนุกอันนี้ อืม เอาไว้แลกของครับ ต่อมา อันนี้ แท็บที่สาม อันนี้ไม่ใช่ไม่เชิงเป็น dungeon รายวัน แต่มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว นั่นก็คือการเคลียร์ stamina ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเกมนี้มี stamina ในการใช้ลงดัน ในการใช้เก็บเลเวลนะครับผม ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำ quest เพื่อนๆก็ต้องใช้ stamina นะครับ อืม ซึ่ง stamina ต่อวันเขาให้มา ห้าร้อย แล้วก็สามารถเติมตอนเที่ยงได้กับเติมตอน ไม่แน่ใจว่าหนึ่งทุ่มหรือหกโมงเย็น หรือสองทุ่ม <laughs> ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูเวลาจริงๆเนาะ อ่า สามารถเติมได้อีกทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งละ ห้าสิบ รวมกันเป็น หนึ่งร้อย เท่ากับว่าเพื่อนๆจะมี stamina ต่อวันเนี่ย หกร้อย นะครับ สามารถเอามาใช้ลงดันได้ ลองสังเกตนะ แท็บแรกไม่ได้ใช้ stamina ยกเว้นอันอื่นที่ไม่ใช่รายวัน แท็บสองไม่ใช้ stamina แท็บสามอันนี้ใช้ stamina เพราะเขาจะ drop ของหรือ drop กุญแจตัวนี้นะครับผม อืม อันนี้คือ dungeon ที่เอาไว้สำหรับเก็บเลเวลกับหากุญแจและหาบัตรลงดัน เพราะว่าเวลาลงลงดันเกมนี้นะครับผม dungeon ที่ผมกำลังจะพูดถึงในแท็บต่อไปนะ มันคือ dungeon ที่ต้องใช้บัตรในการลงนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆควรจะต้องมาหาบัตรจากดันแท็บที่สามนี้เลย ต่อมาแท็บสุดท้าย อันนี้เป็นแท็บของการไต่หอ จะมีบอสออกมาแต่ละอันเนี่ยมันคล้ายๆกับให้เราฝึกหลบ skill บอสแต่ละอันเพื่อเวลาเราไปเจอใน nest เนี่ยก็จะได้รู้ทันทีว่าอ้อ Orc ต้องหลบอย่างนี้นะ Dark Elf ต้องหลบอย่างนี้นะ หรือ Golem ต้องหลบแบบนี้นะเขาจะเปิดเป็นไกด์เราอย่างหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้หมดไปแล้วสำหรับดันรายวัน มาดูแท็บต่อไปที่ผมบอกว่าเมื่อเพื่อนๆหาบัตรจากตรงนี้เพื่อนๆจะต้องมาลงดันตรงนี้ครับ อ่ะอันนี้คือ nest nest แรกคือ nest วัวแดง อ่า nest วัวแดงเนี่ยไม่ต้องใช้บัตรลง สามารถลงได้สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเจ็ด เจ็ดครั้ง จะลงวันเดียวรวดเดียวเดียวเก็บเลยก็ได้ ลงเพื่อหาอุปกรณ์กับวัสดุออกมาสร้างอุปกรณ์ก็ได้เช่นกันนะครับ และต่อมา หมาหรือเซอร์เบรัส อันนี้ก็หาอุปกรณ์เหมือนกันแต่เป็นเลเวลใหม่แล้ว เมื่อกี้วัวเป็นเลเวลยี่สิบสี่ หมาเป็นเลเวลสามสิบสอง แล้วก็ไล่แมนติเป็นเลเวลสี่สิบ อาโพก็ยังเป็นเลเวลสี่สิบ เพราะบอสสี่สิบ มีทั้งหมดสองดันนะครับผม เราสามารถเลือกได้ความแตกต่างของเขาคืออะไร คือเซตของชุด ซึ่งเพื่อนๆต้องดูว่าเราอยากเล่นสายไหน ควรจะต้องไปดู status ของผลของเซตชุดนั้นก่อนว่าชุดแมนติหรือชุดอโพหรือบางคนใส่ผสมนะครับผม อันนี้เรื่อง detail ต่างๆเดี๋ยวเราจะไปพูดเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวไว้จะเป็นคลิปต่อๆไปเนาะ อืม อันนี้คือระบบในเรื่องของการลงดันที่ต้องมีบัตรนะครับ อือฮึต่อมาเรื่อง nest อย่างเวอร์ชั่นของที่ผมเล่นอยู่ของไต้หวัน เขาเพิ่งเปิดมาได้กำลังจะครบเดือนแล้ว ยัง run patch ไม่ถึงของจีน ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าค่ายที่เขามาเปิดเนี่ยเป็นค่ายเจ็ดโรสซึ่งค่ายเนี้ยเขาเอาของเวอร์ชั่นตัวจีนน่ะมาเปิด ที่ไต้หวัน ดังนั้นเกมเนี้ยเปิดมาสอง สองครั้งแล้วที่ของจีนเองทาง mainland เลย แล้วก็มาที่ไต้หวัน คราวนี้เขาจะมาเปิดทำเป็น global เป็น C ที่กำลังจะ test พรุ่งนี้หรือวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม อ่า ซึ่งผมไป test มาตั้งแต่จีนแล้วแหละ มาเล่นตั้งแต่จีนแล้ว ถือว่าค่อนข้างสนุกมาก อือฮึ คราวนี้ตอนนี้อย่างที่บอกไป nest มังกรเนี่ยยังไม่ปลด เขายังไม่ปลดมา ก็คืออาจจะประมาณเดือนนิดๆ มังกรตัวแรกหรือ Sea Dragon เนี่ยมังกรทะเลเนี่ยจะมาให้เราจัดการเขานะครับผมอืม อันนี้คือเรื่องของการลงดัน ระบบต่างๆในเรื่องของการ Evo ล่ะ มีอะไรบ้าง แน่นอนเมื่อกี้ผมบอกแล้วมี status ทุกอย่างครบใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่เราต้องพัฒนาตัวละครคือชุดเมื่อกี้ผมอธิบายในเรื่อง dungeon แล้ว ต่อมาเรื่องของ skill เรื่องของ skill ต่างๆเนี่ยเราสามารถกดดูแล้วก็ดูความสามารถของ skill ได้ ดู action แอนิเมชันต่างๆของ skill แต่ละอันว่า หน้าตาเป็นยังไง เขาทำยังไง skill สวยไหม แล้วก็ detail อยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับผม สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นระบบธาตุ มีทั้งระบบธาตุปกติ ก็คือโจมตีปกติไม่มีธาตุไฟไม่มีธาตุน้ำ กับสามารถเปิดแล้วเป็นธาตุตามอาชีพได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะพัฒนาสามารถเลือกธาตุได้ไหม แต่ธาตุมันจะฝังอยู่ในอาชีพอยู่แล้วว่าอาชีพนี้จะเป็นธาตุแสง อาชีพนี้จะเป็นธาตุมืด อาชีพนี้จะเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำแล้วแต่นะครับผม อ่า มีทั้งหมดสี่ธาตุนะ อือฮึ ต่อมาเมื่อพูดถึงเรื่อง skill ก็บอกไม่ได้เลยว่า เอ้ย ต้องบอกเลยว่า ทุกอย่างมาครบหมดเลยนะครับ ทุกอย่างหมายถึงอะไร debuff buff การ stack น้ำแข็ง การ stack ไฟ การ stack สายฟ้า มาครบเลย เก็บหมดเลยในการ mechanic หรือเทคนิคในการลงดันต่างๆเนี่ยมาครบหมดเลย ไม่ว่าจะ skill บอสหรือ skill ของเราเอง buff ต่างๆ debuff ต่างๆ แปะหัว ทุกอย่างมาครบ ดังนั้นผมค่อนข้างที่จะ enjoy มากเลยกับการเล่นเวอร์ชันนี้นะครับ อือฮึอ่ะนี่เรื่องของ skill ต่อมาเรื่องของ plate บ้างที่ผมบอกว่ามันจะมีบันดันหนึ่งหา plate ใช่ไหมครับ อืมอันนี้คือ plate หรือ seal แล้วแต่คนเรียก นี่คือระบบในการ evo ตัวละครอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งเราสามารถผสมได้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถกดผสมเนี่ย แล้วก็มันก็จะมีโอกาสที่จะที่จะออกเป็นอันที่ดีขึ้น และเราก็ผสมเข้าไปอีก แบบนี้ อ่าอันนี้อันนี้ cooldown ไม่เอาเอา mana แล้วก็จะมีโอกาสได้ขอบม่วง ขอบม่วงของตอนนี้คือเยอะที่สุดนะครับ ณ ตอนนี้นะ เยอะที่สุดแล้ว อืม ซึ่งไม่ได้สักทีเนาะนี่นี่คือขอบม่วงหน้าตามันนะครับผม อ่า ที่ผมใส่อยู่ก็จะมีไอ้ตัวนี้ อ่า นี่คือพวกนี้ครับ ในเรื่องของ seal อย่างที่บอกไปเพิ่ม status และเพิ่มความสามารถของ skill เช่น เพิ่มความแรง ลด cooldown ลดการใช้ mana มีโอกาส reset skill นั้น reset cooldown เลย อะไรอย่างนี้ครับ ต่อมาเรื่องระบบตีบวก ระบบตีบวกแน่นอนเหมือนเดิมเหมือนทุกเกมเพียงแต่ว่าระบบตีบวกนี้มีการการันตีเมื่อเพื่อนๆ ดวงเกลือ ตียังไงก็ไม่ติด ตียังไงก็ไม่ติด มันจะมีเพื่อนๆเห็นแถบข้างล่างไหมครับ เดี๋ยวผมวงให้ดู ตอนนี้มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่โอกาสติด แต่เป็นการการันตีว่าเมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คุณจะตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่โอกาสจริงๆอยู่ข้างบนครับ หกเปอร์เซ็นต์เมื่อผมลองกดลองจิ้มสักครั้งนะ ใช้เงิน ห้าพัน ในการกดครั้งหนึ่ง ตึม อ่ะ อันนี้คือแหก สิ่งที่ตามมาคือเลเวล เอ้ย เปอร์เซ็นต์ข้างล่างอ่ะ จาก ยี่สิบห้า จะเป็น ยี่สิบแปด ถ้าเพื่อนๆแหกไปเรื่อยๆ ตีบวกเกลือไปเรื่อยๆ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เจ็บหนักแน่นอนครับ <laughs> ต่อมา มาเรื่องถึงการ op บ้าง การ op เนี่ย มันก็จะสุ่ม แน่นอนมันจะมี status หลัก สอง status อ่า อยู่ข้างบนแล้วที่เหลือจะเป็นสุ่ม สี่ แถว ห้า แถว สาม แถว หก แถว เจ็ด แถว แปด แถว เก้า แถว สิบ แถวก็มี หรือสุ่มความสามารถ skill ก็มีเพื่อนๆสามารถเช็คได้เลย ตรงนี้ เนี่ย ว่าแต่ละชิ้นจะมีโอกาสออกอะไร เราก็สามารถ op op ได้เลย แล้วก็สามารถล็อก op ได้ หมายถึงว่าล็อกในกรณีที่สมมติว่าเรากดปุ๊บ เนี่ย เราไม่เอาอันเนี้ย แล้วก็อันนี้อันใหม่ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆ อ่า อันเดิมก็ยังอยู่นะครับผม เราเลือกที่จะไม่เอาได้ แต่ไม่สามารถเลือกล็อกเฉพาะอันใดอันหนึ่งแถวใดแถวหนึ่งได้นะครับ อืม ต่อมา ในเรื่องของเมื่อมีตีบวกมี op แล้วก็ต้องมีการย้ายนะครับผม เราจะมีการย้าย ย้ายตีบวกย้าย op ได้ อ่าดังนั้นไม่ต้องกังวลสามารถทำได้เลย แต่การย้ายถ้าอยู่ในเลเวลเดียวกันสามารถย้ายเท่ากันได้ แต่ถ้าอยู่คนละเลเวลอย่างเช่นการตีบวกสิบเอ็ดมันอาจจะลดไปสองเหลือบวกเก้าถ้าเลเวลห่างกันเยอะเกินไปอาจจะลดลงไปหมดเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นระวังเรื่องนี้ดีๆ และมีอีกอย่างคือการเหมือนคล้ายๆกับ Evo หรือ Awake อาวุธ ตีบวกอาวุธเพิ่มเข้าไปอีก เช่นอาวุธบวกบวกสิบเอ็ดแต่มันเป็นขั้นศูนย์อยู่ เราสามารถเอา อุปกรณ์ วัสดุเขาอะมาตีเป็นการ Awake ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ให้กับอาวุธได้ มันก็จะเพิ่มความสามารถของอาวุธเข้าไปอีก ประมาณนี้ครับ อันนี้เรื่องของ detail เรื่องอาวุธนะ จะละเอียดนิดนึง ที่เหลือก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงที่เก็บของได้ อันนี้เขาแจกฟรีไม่ต้องซื้อนะครับ อ่ามีเรื่องของสัตว์ขี่นะครับ ที่ผมอันนี้ผมใส่อยู่ สุ่มได้จากกาชาเนาะ แน่นอนขาดไม่ได้เลยคือกาชา เดี๋ยวผมเข้าไปดู กาชาของเกมนี้นะ จะแบ่งเป็นสองอย่างหลักใหญ่ๆ ก็คือกาชาที่เป็น ไม่เชิงแฟชั่น เป็นเหมือนแบบปีก มีอาวุธ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็จะเป็นกาชาประเภทนี้ แล้วก็สัตว์ขี่ ส่วนกาชาอีกอันนึงคือกาชาชุดหรือแฟชั่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีผลของเซตนะ แต่ไม่ได้ เวอร์วังจนถึงขั้นต้องเติมมาเปิดเติมมาเปิด นะครับผม ดังนั้นไม่ต้องกังวลเนาะ อย่างหนึ่งเกมเนี้ยถ้าเพื่อนๆเล่น พี ซี มาก่อนเพื่อนๆจะรู้เลยว่ามันไม่เชิงเป็น Pay to Win ถ้าเพื่อนๆ อ่าเติมหนักแค่ไหนก็ตามแล้วไปลงดัน ที่เล่นไม่เป็นหรือปาร์ตี้เนี่ยไม่ครบคนแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่รู้ mechanic ของดันยังไงก็ไม่ผ่านนะครับผมมันมีโหมดบังคับตายมันมีการอะไรที่แบบว่าคุณต้องทำอันนี้คุณต้องทำอันนี้ดังนั้นการเติมจะช่วยแค่ให้เราเร่ง damage ได้ดีขึ้น อ่าแต่ถามว่าคนที่ไม่เติมเลยสามารถอยู่ได้ไหมอยู่ได้ชัวร์แน่นอนครับเพราะที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้เติมเลยในเวอร์ชั่นของเกมไต้หวันนะอืมเพราะเขาเติมไม่ได้เขาไม่ให้เติม <laughs> ดังนั้น ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะอยู่ไม่ได้นะครับถ้าคุณมีทีมที่ดีพอรู้ mechanic ดันที่ดีพอซึ่งเดี๋ยวผมจะลงดันต่างๆวิธีการลงต่างๆทั้งหมดให้ดังนั้นเพื่อนๆสามารถกดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับส่วนระบบอื่นๆนอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรแล้วอย่างแฟชั่นเองอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เราสุ่มมาอาจจะมีผลของเซตบ้างนิดหน่อยให้ให้เรารู้ว่าโอเคเซตเนี้ยเขาจะได้อะไรอ่าถ้าเราครบเซต นะครับผมนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองเดี๋ยวลง detail อื่นๆเนี่ยผมจะมาบอกส่วนระบบกิลแน่นอนมีปกติระบบ พี พี ระบบ พี พี เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น เวลาในช่วงเวลากับช่วงปกติเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเล่น พี พี ได้แบบ ยุติธรรมก็คือแบบที่ ทุกคนเท่ากันไม่มีการนับของนะครับผมแล้วก็โหมดอื่นนี่คือโหมดเวลาที่บอกอ่าแต่ไม่แน่ใจว่านับของหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วโหมด ซี ซี อ่าแล้วก็มีเข้าไป test skill ได้ เข้าไป test skill กับกับ bot เอาไปฝึก combo ได้อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักนิดสักหน่อยละกันแต่เดี๋ยวจะทำคลิปแยกสำหรับอาชีพแต่ละอาชีพว่า skill หน้าตาเป็นยังไงนะครับผมวิธีการใช้เหมือนกับ พี ซี ขนาดไหน นะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวก่อนประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวลองไป test กันนะครับว่า วันที่หนึ่งหรือพรุ่งนี้นี่แหละเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆถูกใจกันไหมกับเวอร์ชันนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายเรื่องของอาชีพแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นเกมนี้หรือว่าแค่เคยได้ยินจะมาอธิบายหน้าที่ต่างๆของอาชีพต่างๆเพราะว่าลืมบอกไป เกมนี้พอมันเป็นเกมลงดันหน้าที่ต่างๆจะชัดเจนมากเลยอย่างเช่นแท้งคือต้องแท้งอย่าง sup คือ sup จริงๆไม่ใช่แบบว่า damage จ๋าเลยหรือ damage ต้องเป็น damage จริงๆถ้าคุณเป็น damage ที่วิ่งอย่างเดียวคุณก็จะทำให้เพื่อนไม่ผ่านดันนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าตัวไหนบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ